สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ฝนตกหนัก เกือบ2 วันแล้วติดต่อกันนะครับ เป็นวันศุกร์ด้วยวันนี้หยุดสุดสัปดาห์ของทีมงาน อาบดีนะครับ แต่ก็เลย ขึ้นที่สูงไปก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อปีก่อน ประมาณ20 กว่าๆนะครับฝนตกหนักน้ำมาเร็วมากเลยนะครับ ไม่ทันเลยแต่ปีนี้ มีบทเรียน ได้ประสบการณ์มาแล้วก็ จัดขึ้นที่สูงไปก่อนนะครับแต่ว่าน้ำยังปกติอยู่ครับ เพราะว่าในเขื่อนน้ำลดเยอะมากเลยนะในเขื่อนปัตตานี ก็สปริงเวย์รถยังผ่านได้ปกติผมไปดูเมื่อกี้อีกเยอะนะประมาณเมตรกว่านะ2 เมตรอีกกว่าจะล้นสปริงเวย์นะ ทางที่ผ่านคอนกรีตนั้นมานะ อันนี้อยู่หน้างานของอบดีขุดลอกเขื่อนนะครับ น่าจะ ไม่สูบแล้วน้ำนะต้องรอหลังฝนตกนะ หยุด ก็น่าจะสูบอีกทีหนึ่งก็อีกยาวไกลนะครับ มันตกแบบนี้ แต่อีกน่าจะ 2-3 วันนะครับน้ำจากธารโตนะครับจาก เบตงก็จะไหลมาผ่านเขื่อนฝั่งนี้นะครับ ผ่านเขื่อนบางล่างก่อน แต่ว่าไม่รู้ปีนี้น่าจะถึงไหมนะครับเราคาดการณ์ไม่ได้นะครับภัยพิบัติของธรรมชาติ คาดการณ์ไม่ได้นะมันมาแบบรวดเร็วบางที เราตกใจ จะเดินไปไม่ได้นะมันแฉะขี้เกียจ มันก็เงียบมากเลยนะรถสัญจรน้อยนะปกติก็ เยอะอยู่นะเส้นนี้เป็นเส้น เขาเรียกว่าเส้นหลักเหมือนกันนะเอาไว้ทางลัด เข้ายะลานะเลี่ยงเข้าตัวเมืองแถวตลาดเก่า ก็ขึ้นที่ถมกัน2 4 6 8 คันนะครับเป็นซันวาร์ก2คันโกเบ3คันฮิตาชิ2คันแล้วก็โคมาสุคันเดียวนะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็2คันโคมาสุอยู่ฝั่ง จากตรงนี้ไปประมาณ800 เมตรนะครับ700 เมตรก็มี2คัน PE นะครับ ก็ขึ้นที่สูงเหมือนกันเมื่อกี้ขับมา ก็มีแทรกเตอร์อยู่คันหนึ่ง D4 นะครับฝั่งนี้จอดใต้ คอกวัว โอเค นี้มาอัปเดตคร่าวๆนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ฝนยังไม่หยุด เดี๋ยวผมจะขับรถไปอีกฝั่งหนึ่งของงานฝั่งนู้นแบบนี้เหมือนกันนะ เป็นทีมงานของช่างเชานะครับ ไปขุดลอกแบบนี้เหมือนกัน ไม่รู้แกเอารถขึ้นที่สูงหรือยัง ผมว่าน่าจะขึ้นแล้วนะ อันนี้น่าจะไม่ทำแล้ว ปกติพวกแกจะไม่หยุดนะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะทำเหมือนกัน ทำเกือบตลอดนะ บี้งานเร่งกลัวไม่ทันเสร็จนะครับ ฤดูฝนมานี่ครับ ฝนน้ำท่วมครับ เพราะว่าในเขื่อนน้ำเยอะอยู่แล้วนะครับ ปกติทุกปี โอเค ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้อัปเดตอีกทีหนึ่งงาน